พี่น้องยายบนกับมา แดดออก แดดออกก็มาปลูกต้นไม้คือเก่าปลูกดอกไม้พี่น้อง นี่ดอกไม้พ่อใหญ่ซื้อมาให้นี่งามๆนี่ โอ้ย โอ้ยหนาวหนาวหนาว ก็หนาววะฮะ แดดออกอยู่บ่แล้วแต่ว่ามันหนาว ไม้ก็เริ่มจะโรยราไปเพื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ต้นอันนี้ก็โคน ลมแห้งไหล โอ้ยสะอึกสะอึก สะอึกสะอึก เฮ้ยระเบิงหน้าตาเจ๊บนพี่น้อง หน้าบวม บวม พ่อใหญ่เราซื้อมาให้ไหม อู้ดอกนั่นบานสดชื่นแจ่มใสเลย พี่น้องยายบนจะผ้ายาง ไปพูน ยางออกกำลังกายจักหน่อยก่อน มื้อนี้บ่ได้ออกกำลังกาย นอนนี่หลากลีเลียเกียเกียก ฝนตกแห้งหลายพี่น้องเมืองน้ำหง น้ำมันไหลลงมาแต่เทิงๆน้ำมันไหลลงมาแต่เทิงๆมันก็ไหลลงไปเรื่อยมันก็ไหลลงไปบ่อนใดต่ำ คือมื้อนี้ยางเขาบ่ได้เลยเด้ทางนี้ มื้อนี้ยางเขาบ่ได้เลย แล้วเบิ่งนกตัวนั้นมันมาโกนโตนอยู่หันมันเห็นยายบนไปมัน ยางเข้าไปในป่าพุ่นแล้ว ว้าย น้ำมันไหลลงมาแต่ทึงเนินพี่น้อง2 ทุ่ม เบิ่งบักแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลดกดก พายางออกกำลังกายพี่น้อง ก็เจ้าเก็บใส่อัน ใส่รถอันนั้นไว้ทา เฮ็ดปุ๋ย เอาเก็บเปิ้ลมันดกมันโลน เฮ้ย ลม นี่ปุ่นหนาพี่น้องเออ ตะเวน2 ทุ่มพี่น้อง ตะเวน2 ทุ่ม กำลังสิลับ กำลังสิลับขอบเขา ต้นยางขึ้นเนินออกกำลังกาย พุ่นน่ะนกเบี้ยตัวใหญ่ๆ ตัวมงเตงเลงอยู่ <laughs> ไปย่างขึ้นป่าขึ้นเขาพี่น้อง มันย่างเล่นยามมื้อคืน <laughs> ยามมื้อคืนประเทศเพิ่นเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องลมโวยโวยบัดนี้ ลมโวยโวยลมกันหนาวบัดนี้ โอ้ย บ่เห็นเขาเจ้ามาแล่นออกกำลังกายโดนหรอตัวล่ะ บ่เห็นเขาเจ้ามาแล่นออกกำลังกายโดนหรอ อากาศมันบ่ดีนี่ติฝนมันตกเนาะ ฝนตกแล้วก็หนาวพี่น้อง บ้านพ่อใหญ่ก็มันสิมีเป็นย่อมอยู่นี่ล่ะ ถึงเนินขึ้นไปพุ่นก็หลายหลังอยู่เป็นคอกม้าเป็นฟาร์มม้าทางนั้น ฟาร์มม้าฟาร์มงัว แต่ว่าแถวบ้านพ่อใหญ่มานี่ บ่ได้อีหยังดอกบ่ได้เลี้ยงอีหยังดอก มีอีหยังบ่นี่โอ้มื้อนี้วันอาทิตย์บ่มีจดหมายมาส่งดอก นั่นผักแอปเปิ้ลเขาเจ้า ดกข้างดกแน่ต้นเนี่ย เป็นก้อนเป็นโงนอยู่หั่น โลนเต็มขี้ดินขี้ดอนอยู่หั่นพี่น้อง โลนเต็มขี้ดินอยู่กับแอปเปิ้ลต้นนี่ล่ะมายามใดก็สะออนต้นข้างในพุ่นผัดแดงบัดนี้ ต้นข้างในพุ่นแดงแดงสีแดงจึ้งครึ่งแดงคักแดงแน่ ย่างออกกำลังจักหน่อยพี่น้อง ย่างขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินมานี่ เบิ่งบนสิท้ายเบิ่ง อู้นอยู่บนย่างขึ้นไปพุ่น มาใหม่ๆเนาะพ่อใหญ่แล้วก็เอาอันจักรยานออกมาให้ปั่น ทางเข้าบ้านอันนี้บ้านพ่อใหญ่แล้ว บ้านยายบนแล้ว เอาจักรยานออกมาให้ปั่น ออกกำลังกายยามมื้อแลง ยายบนมาปีแรกรู้สึกว่าหนาวหนาวแบบนี้ล่ะ หนาวคักหนาว เย็นจ้อยจ้อย เนี่ยเพิ่นซื้อดอกไม้มาให้เนี่ยมันคือเป็นเหี่ยวเหี่ยวบุด ก็คือว่าเนาะผู้ชายไปซื้อมันคือเหี่ยวบ่เนี่ยพี่น้องมันก็ ไอ้นั่นมันก็ซุ่มดีอยู่เด้ ก็ไอ้กระถางสีใส่มามันก็ซุ่มดีอยู่เด้ อันนี้ยายบุญซื้อมาเมื่อนั้น มันก็ตั้งเฮี้ยงกันอยู่หรออันนี้ล่ะ แต่ว่าดอกนี่มันก็ยังเป็นเหี่ยวเหี่ยวอ่อนๆแต่เสะจังเลยบุ คนมักดอกไม้อันนี้เอาลงมาจากถึงบ้าน เราซื้อมาให้เมื่อนั้นเอาขึ้นไว้ถึงบ้านแล้วบ่ได้เอาลงมาเอาใส่ตั้งไว้ข้างหน้าต่างอ่ะพี่น้อง ตั้งไว้ข้างหน้าต่างอ่ะ ดอกเหลืองๆ พอได้เบิ่งได้แยงพอได้ชื่นชม โอ้ย หนาว แต่ก่อนนี่ดอกอันเนี้ยหลายหลายนี่ดอกอิหยังดอกเดซี่นี่เห็นบ่นี่ ปีนี้บ่มีแล้วเหลืออยู่บ่กี่ต้นน่ะเห็นบ่ ไอ้นั่นกิน แมงกินเพี้ยกินมันเบิด แล้วปลูกไว้เหงาต้นพัมนี่พี่น้องพัมใหญ่ต้นนี่ แอปเปิลก็โลน แอปเปิลพ่อใหญ่ก็โลน เสาเพิ่นมาตัด เสาเพิ่นมาตัดกิ่งตัด ยอดมันออก อันนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เก็บอีกจักรอบก็คือสิเบิดอยู่ เก็บอีกจักรอบก็เบิดดอกเพราะว่ามันสุกโคบเต็มที่แล้วนี่นะเนี่ย มันแตกไปแล้ว แตกไปแล้ว ได้อีกจัก กระปุกกระโปงนั่นแหละคือสิเบิดอยู่บัดนี้ บางหลายแล้ว ถ้ามันแตกบางทีมันก็โลน แตกขวน อบอยู่ จะลองอบอยู่ห้อยนงมาจิก อ่ะดิโน่ เอาดิโน่กิน มันแตกมันเริ่มแตกไปแล้วพี่น้อง ตรงหัวขวดมันแตก เอาหมากอันนี้ก็โลน เอาแครอน แครอนกระโลน เริ่มสุกไปแล้ว แล้วมันก็เด็ดไปเมื่อสองหน่วยสามหน่วยทั้งเทียมมันก็งาหักก็เอาออก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งตัวทากมันมากินอันนั้น มันกินบักอึ พี่น้องเห็นบ่หันตัวทาก ขาทากก่อน นี่ได้ขาตั้งว่าหลายตัวพี่น้องแมงทากไหม แมงทากแมงลินหมาไหม หากัดกินผักมุนเอแยะวันนี้ไหม ขาแม่มตายหลดตัว โอ้ พ่อใหญ่เรามาหาตัด อันนั้นอันนี้ออก เบิ่งหมู่บ้านหมึกเศร้านี่เพิ่นเฮ็ดอีหยัง อ๋อเพิ่นใส่ปูนบนนี้ เพิ่นใส่ปูนบนยางนี่ ก็เฮ็ดของเราไปเนาะ เฮ็ดไปพ่อใหญ่เอ้ย เขามานี่นี่อุ่นเว้ย อุ่นดีตัวละเขามานี่นี่แม่ โอ้ยผักเก็บบนพี่น้อง ผักเก็บบนแก่แล้วเป็นหัวลงหัวเบิดแล้ว แม่ง บักพริกบักเขียก็เริ่มสุกอีกแล้วพี่น้อง นี่ ต้นนี้เป็นดอกอากลากขึ้นมาอีก ข้างล่างก็สุกป่ะนี่ กำลังเริ่มสุกอีกแล้ว โอ้ยนี่นี่นี่เด็กบักหอยอันนี้ก็กินดีด้วยนี่ หากินผักกินอย่างคน อย่ามันตายซะเถอะ เขียพี่น้อง นี่หน่วยบางไงองตุงอิงเตียงอยู่ นี่ตู้ก็เต็มอยู่กินบ่ทันกินบ่เปิด โอ้ยสองมือสามมือเข้ามาทีนึง นี่หัวมันนี่เขาไปหั่นใส่อันนั้นอันนี้ซุ้มฝรั่ง เอาเม็ดมันปลูกด้วยนี่พี่น้อง เอาเม็ดมันกา เอาเม็ดมันกาเอาหอมหอมจะเขาเอิ่นหอมไม่ยังดอก เขาเอิ่นหอมไม่ยังบุ โอ้ยเนี่ยมันก็จังบ่ใหญ่บ่ แพ้บ่ใหญ่เป็นเนี่ยกวักมรกตเจ้บุญเนี่ยอากาศมันเย็นโพดบ่หรือจังใด เนี่ยกวักมรกตเนี่ยพี่น้อง มันก็คือบ่ใหญ่แต่ว่าใบเริ่มแข็งเริ่ม ใบเริ่มแข็งเริ่มมันนี่แล้วเด้ ดินมังกรนี่ก็บ่แพ้เป็น เราพอแท่งนอแท่งไหนขึ้นมาใหม่เนี่ย นี่เพิ่นสิเอามาใหม่อีกอยู่ปีหน้าก่อนสิเอาพวก อันลิ้นมังกรเอาต้น วาสนาเลื่อนนอกเลื่อนในมานำ <laughs> นี่บนเอาดอกอันนี้มาใส่ไว้ก็ติด ดอกพระจ้อพระแจอยู่ ขึ้นบ้านก่อนพี่น้องหนาว เดี๋ยวไข่ขึ้นอีกดอก หาอาบน้ำอาบในก่อน2 ทุ่มละ เอาสำนีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆจ้า2 ทุ่ม3 ทุ่มแล้วตะเวนกำลังสิรับเขาแล้ว